สวัสดีครับผม Peem Sang กับเกม Call of Duty Mobile นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Frontline กันนะครับผม เริ่มเลย ไหนดูซิเราจะยิงได้กี่ตัวกันนะ อุ้ยด่านนี้ซะด้วย เริ่มยัง เริ่มแล้วเนาะ โอเค ก็เริ่มกันก่อนแล้วเหรอเนี่ย มีละกัน ปาไปก่อน โดนไม่โดนไม่รู้ เรียบร้อยหนึ่ง เป็นไหมก่อน เฮ้ย มีคนวิ่งมาข้างหลังเรา ได้ยินเสียง อุ้ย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  อันนี้คอมแน่นอน เดินชิงๆอย่างนี้ ยิงสิเพื่อน ร้อยเขามาตัดริบบิ้นหรือไง เรียบร้อย นี่เขายิงกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีความเกรงใจกันเลยเหรอ ทำไมไม่ตายวะเนี่ย โอ้ยเก็บ3นี่โคตร ทำไมมัน อย่างนี้แล้วกัน ไหนๆก็จะขนาดนี้แล้วก็ บึ้ม ไม่ได้พูดได้เกิด โอ้ คือแบบ มันได้พูดได้เกิดหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว ขอกระสุนหน่อย มีดละกัน เอาครบแล้ว ไม่ชนะได้ไงยืนเลฟจุดเกิดขนาดนี้ ไอ้บ้า โคตรแกง ไอ้นี่ผมว่าน่าจะคนนะเนี่ย <laughs> แกงบอทสัสๆเออหือถ้าเราเข้ามาเร็วกว่านี้เราน่าจะชนะนะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
Nice work. Well done.
อือฮึ ไปกี่ โอเค อ่าฮะฟรี เอา หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้พวกนี้ต้องซื้อไบต้นพัด เราสายฟรีเรา ไม่นี่อยู่ละ